หลังจากนั้นมากับเขาหมดมันที่เขามาเดี๋ยวที่นับให้แอดฟังได้ว่า
ม
มันเข้ามาแล้วเป็นจังหวัด ที่เอาข่าวๆนะครับเอาเอาเอาข่าวมันจะซื้อจริงๆแล้วมันเข้ามาตั้งแต่ปีหกสี่ตลอดจากนั้นมาแล้วมันก็เข้าห้าแปดสาม
อืมตรงตรง
สามสามสอง
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมวันนี้เรามีสายด่วนนะฮะจากหนุ่มนิรนามนะครับผมหรือเซียนปริศนาเรานะครับเนาะเซียนปริศนานี่คือเพิ่งออกช่องเป็นครั้งแรกนะครับผม นะครับหนึ่งปีหลุดแค่ครั้งเดียวนะครับ เอฟ ซี ครับครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม หนึ่งปีหลุดแค่ครั้งเดียวนะครับก็คือเซียนบอกมาอีกทีหนึ่งนะครับทางช่องก็เสนอไปตามที่เซียนบอกมานะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผมว่าแนวทางของเซียนปริศนาจะเป็นตัวไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม ฮัลโหลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเบิกทรัพย์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะว่าอีสานในบ่นี่
โอ้ได้ค่ะได้ค่ะ <laughs> ค่ะอันเห็นเห็นพี่ส่งเลขสูตรมาค่ะ
จังไดฝนตกที่บอกอยู่ทางบ้าน ฝนตกที่บอกอยู่ทางบ้าน
อันบ่ตกค่ะตกเศร้าแล้ว
อืม อยู่ปีตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่มาท่านหยุดอยู่เดิน
ค่ะ
อยู่ใส่ครับนะ
อยู่อยู่ไสค่ะเนี่ยค่ะโทรมาแต่ไสเนาะ
ยุกไก่อยู่ได้ครับยุกไก่เยอะจะจะถ้าเฝ้าหู้คนอยู่ต่อเดี๋ยวเฝ้ากันเรื่องอันนี้เรื่อง ตัวเลขเข้าซะก่อน
เขามาจักงวดละค่ะตัวเลขเป็นเลขสูตรบ่ค่ะ
ครับเรียกสูตรครับผม
โอ้เข้าตลอดบ่ค่ะ
อันบอกน้ำเข่ามันก็เข่ามาอยู่ตลอดได้แหละครับเพราะว่า เออมันปีนี้มันเพิ่งคิดทีเดียวเท่านี้
โอ้เบิดปีรุดแท้เดียว
ครับปีนี้มันก็หลุดจังว่างเดียวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ตั้งแต่ปีหกสี่มันเข้ามาตลอดปีเลยปีหกสี่
อืม ค่ะขอขออนุญาตเด้อค่ะสิเอิ้นว่าจังไดน้อชื่อว่าจังไดน้อค่ะ
เดี๋ยวจังจังเอื้อนซื้อเนาะเดี๋ยวเอาเอาม้วนอันนี้สักวันแล้วสักวันเนาะเดี๋ยวจังจังว่ากันตอนนั้นเนาะว่ากันว่ากันอีกที่หลังเนาะครับเนาะ
จ้า จ้าได้จ้า เป็นสูตรคำนวณบ่ค่ะ
ไปที่มันผิด ครับสูตรคำนวณครับผม
ค่ะ
ถ้าที่มันผิดนี่มันผิดจังสี่แล้วจะจะบอกเอ่อแอด ไว้ก่อนว่า สูตรทั้งเทิงเนี่ยมันมันมันออกแปดสามหาแปดสามมันไปขึ้นทางมันไปลงทาง เอาข้างเอาสี่สองเนี่ยไปขึ้นข้างบน
ค่ะ
เอาแปดสามมาลงข้างล่างมันก็เลยผิด ปกติเนี่ยมันจะมันจะมาตลอดมัน นอกจากนั้นก็เริ่มเข้ามาบัดมันก็มันก็เข้ามาตลอดตลอดจนถึงที่ส่งส่งคลิปไปให้เห็นมาครับเบิ่งไป
ครับกำลังดูครับผม
เดี๋ยวผมผมจะไล่ให้ฟัง
จ้ะ
เอ่อที่ส่งไปให้ เอ่อเอ็ด เบิกทราบด้วยครับด้วยงวดงวดงวดแรกที่ที่ส่งไปให้นี่นะ
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งเก้าหก
สามตัวบ่ค่ะ
เอ่อทั้งทั้งสองตัวนะครับสองตัวสามตัวนั่นแหละเพราะว่าเฮ็ดสูตรสองตัวแล้วก็จับหลักร้อยใส่นะครับ
อื
แล้วก็แปดศูนย์เจ็ด
ม
แล้วก็ปลานี่ที่จับสามตัวไปพร้อมนะครับ
โอ้สามตัวมีตัวใดก่อนค่ะ
ศูนย์หนึ่งสองที่ที่ส่งที่ไปให้แอดงวดแรกนี่ที่ส่งที่ไปให้เบิ้งนี่เนาะ
ศูนย์ งวดงวดวันที่สิบหกกันยายนเนี่ยบ่ค่ะ
งวดที่วันที่สิบหกพฤษภาครับพฤษภาคมครับก่อน งวดที่สองหนึ่งมิถุนายนนี่ก็มันออกหนึ่งเก้าหกมันมาครับ
อืม
งวดวันที่ สิบหกมิถุนายนนี่มันก็ออก แปดศูนย์เจ็ด งวดที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยมันก็ออกหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
ค่ะ
งวดที่วันที่สิบหก กรกฎาคมนี่ก็มันก็ออกที่ศูนย์ห้า อาจจะงวดหนึ่งสิงหาหา หาเก้าสี่
ค่ะ เข้าตลอดนะ
แล้วก็ สิบหกสิงหามันก็ออกห้าสามแปดเนี่ยตัวนี้มันผิด เพราะว่ามันไปขึ้นทางบน ลงข้างล่าง
โอ้
ทั้งล่างทั้งบนเนี่ยมันผิดมันไปคนละทางเลยงวดนี้มันสิบ่เข้า
เฮาว่างรางแต่ว่ามาบนสิบ่ค่ะ
จ้าจ้าจ้า แต่งวดต่อมาก็ วันที่หนึ่งกันยานี่มันก็เข้า สองสามสองแล้วก็มีสามสามสองแม่นบ่ครับ
ค่ะ
โอเคงวดที่เนี่ยงวดที่วันที่สิบหกกันยานี่มันจะเป็นงวดที่ ที่เฮาสิเริ่มต้นใหม่ ที่ให้ให้แอดงวดงวด
ค่ะ
ต่อไปนี่วันต่อแต่ว่า
ค่ะ
ให้แอดนี่เบิ่งไปซะก่อนคันบ่คันบ่มั่นใจให้ให้เบิ่งไปซะก่อนว่ามันสิเข้าบ่งวดนี้
อืมค่ะ
งวดวันที่สิบหกกันยานี่นะ
ค่ะเด่นเด่นรักรักเลยค่ะ
เน้นหลักสองจ้าวิ่งสองล่างบน้จ้า
โอ วิ่งสอง
บนล่างค่ะ
เล เลขวิ่งนี่บ่หลุดบ่ค่ะ
เรียกเรียกวิ่งนี่ตั้งแต่ปีเดี๋ยวนะจะบอกให้ฟังตั้งแต่ปีหกสามมาเท่าเดือนนี้บ่ท่านเคยผิดจักเที่ย
ป้า โถ
หกสี่เนี่ยหกสี่ผมได้มาตลอดนะครับ
ค่ะ
หกสี่นี่ ได้ตลอดมาเลย แต่ปีหกห้าเนี่ยก็มาผิดแค่นี้เอง แต่ที่ที่เอา คนที่มาเอาน้ำนี่ เอฟ ซี พวกเขามาเอาน้ำนี่เขาก็บอก ผู้เขาบ่ถือเขาว่ามันหลายโตนี่แหละปัญหาของมันนะครับ
ค่ะ
มันก็หลายตัวลีแต่ว่า ผมนี่ ตัวใด มั่นใจแล้วก็มันติดมีตัวใดเด่นมีตัวใดวิ่งก็วิ่งได้ก็สิวงกลมให้จังซั่นนะ
อืมค่ะอยู่
บ่แม่นว่าที่ให้ก้อนว่าที่ให้ซื้อหมดทุกตัวเนี่ยตัวนี้มัน
สูตรเต็ม
มันเป็นสูตรนะครับ
ค่ะบัดนี้มีตัวเด่นบ่ค่ะบัดนี้ที่เฮาอ่อนว่างมา
เก็บ ตัวนี้คือ อ่าให้แอดเบิกทรัพย์เบิ่งด้วยว่าที่ขีดเส้นแดงไว้ข้างล่างก็มันนี่สองสาม
ค่ะ
สองหก
ดีเด่นบ่ค่ะ
จ้าตัวเด่นตัวเด่นที่สุดนี่คือสองสาม
ค่ะ
ร่องตัวร่องมันนี่ก็คือสองหก
อืม
แล้วร่องอีกตัวหนึ่งก็มี สามแปดมันเป็นแปดสามเพราะว่าแปดสามมันออกไปแล้ว แล้วก็แปดหก แปดสอง ให้ให้แอด เขียนไว้เบิ่งที่ว่าสองสามเอาเขียนสองสามแล้วก็วงกลมมาไว้
ค่ะสองสามค่ะ
แล้วสองหก
สองหกค่ะ
อ่าสอง แปดสอง
แปดสองค่ะ
แปดหกจ้า
แปดหกค่ะ
เอานั่นนี่นี่ตัวตัวตัว ตัวเด่นที่สุด
เด่นที่สุด
เนี่ยคือที่ มั่นใจในตัวผมเองนี่คือสองสาม กับสองหกแล้วนอกนั้นเป็นตัวรองที่ตัวกันคือ
อืม ถ้าเป็นเลขสามตัวนี้มาตรงเลยบ่ค่ะ
จ้าบ่บ่ได้กลับบ่เคยมาบ่เคยมาโตดบ่เคยมากลับกันบ่มีก็คือบ่มีกันบ่ออกก็คือบ่ออกไปเลย
อืม สามตัวนี้เข้าดูบ่ค่ะ
สามตัวนี่ มันผิดงวดที่เดี๋ยวนะ อ่ามันมีสี่มันมีสี่มีแปด เออประมาณมีมีเจ็ด มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มันมาออกหามันผิดตัวแต้มเดียว หลังจากนั้นมากับเขาหมดมันที่เขามาเดียวที่นับให้แอดฟังได้ว่า
อืม
มันเข้ามาแล้วเป็นจังหวด ที่เอาคร่าวๆนะครับเอาเอาเอาคร่าวๆมันจะซื้อจริงๆแล้วมันเข้ามาตั้งแต่ปีหกสี่ตลอด อาทินับให้ให้แอดฟังที่ที่ถือมาจังหวัดแล้วเลขสามตัวนะเลขหลักร้อยเนี่ยนะ
ค่ะ เขามาแต่ปีใดค่ะ
ตั้งปีหกสี่ครับ
ป๊าดได้เป็นปี
ต้นปีหกสี่วันที่ เอ่อ วันที่สิบ สิบหกมกรา
ค่ะ
ในเอาที่นับคร่าวๆให้เบิ่งว่ามันมันเข้ามาในจังหวัดมันติดติดจังหวัด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด งวดที่สิบแปดเนี่ยที่ที่ตัดตอนออกมาตั้งแต่ปลายปลายมันเนี่ยงวดที่สิบแปดนี่มันผิดห้าเก้าสี่นะครับ
ค่ะโอ้
วันนี้มันก็มีสี่เก้าสี่ มันก็ออกหาเก้าสี่แม่นครับ หลังจากนั้นมาแล้วมันก็เข้าหาแปดสาม
ค่ะ อืมตรงตรง
สามสามสอง เรางวด ปัจจุบันนี้ก็ที่ให้แอดไปว่าหันน่ะที่สุด มาถ้ามันเข้า
ค่ะ
อันนี้เฮาสิใส่น้ำว่าแฝงว่าจังไดก็ยังจังคุยกันเนาะครับเนาะ
ค่ะทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แนวทางก็มีความเสี่ยงค่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางของเซียนปริศนานะครับเนาะครับเข้ามาตั้งแต่ปีหกสี่ ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับผม ครับเข้ามานับนับได้อยู่ประมาณทักสิบของงวดเลยนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับตัวเลขอาจจะเยอะนะครับผมแต่เซียนก็วงกลมไว้ให้อยู่นะฮะ ตัวเลขมียี่สิบห้าชุดนะครับแต่วงกลมเน้นให้อยู่นะครับ นะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะฮะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมย้ำนะฮะเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาดูนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับถ้าชอบตัวไหนของเซียนปริศนาก็สามารถไปหยิบลอตเตอรี่ได้นะครับเนาะถ้าเกิดไม่ชอบก็ผ่านนะครับนะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังก็ต้องขอขอบคุณเซียนปริศนานะครับที่มาบอกแนวทาง ตัวเลขเลขสูตรเลขคำนวณให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านที่อยู่ในประเทศก็ดีต่างประเทศก็ดีนะครับผมได้รับชมนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณณที่นี้นะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ